Hello Leute สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับณัทอีกแล้วนะคะ กับช่อง IAmNutnii นั่นเอง ซึ่งช่วงนี้ทุกคนก็จะเห็นณัทถี่ขึ้นนิดนึงนะ แต่ว่าณัทจะพยายามหาอะไรมาอัปเดตให้ทุกคนเห็นตัวตนณัทใน YouTube มากขึ้นนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะมาโชว์ตัวบ่อยๆนะคะ จะไม่ได้หายไปแบบเมื่อก่อนอีกแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะมีช่วงบางช่วงที่จะต้องเตรียมสอบภาษาเยอรมันเนาะ ก็คือเดี๋ยวเราจะมีสอบเร็วๆนี้ ยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่องนี้ให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากคลิปล่าสุดที่ณัทเคยทำไปก็คือการเทียบวุฒิ Ausbildung ซึ่งในคลิปนั้นนะถ้าย้อนกลับไปดูมันก็จะมีปัญหาคลิปเสียงนะไม่แน่ใจว่าคลิปนี้ก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยเพราะว่าเหมือนกล้องนั้นก็เรื่องเสียงมันมีปัญหานิดหน่อยเนาะแต่ว่าก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็คลิปที่ผ่านมาอาจจะมีพูดตะกุกตะกักพูดงงๆบ้างนิดหน่อย ซึ่งวันนี้นะจะมาทำสำหรับการเทียบวุฒิ Ausbildung โดยเฉพาะนะจะไม่พูดถึงในส่วนของมหาวิทยาลัยแล้วนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าประสบการณ์ที่ณัททำอันนี้นะคะ เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของณัทเอง ณัทไม่สามารถ confirm แล้วก็ไม่สามารถบอกทุกคนได้ว่าของทุกคนมันจะเป็นแบบนี้เป๊ะๆเหมือนของณัททุกๆอย่าง เพราะว่าขนาดเทียบวุฒิเมืองเดียวกันคุยกับเจ้าหน้าที่2คนคำตอบก็แตกต่างกัน ณัทก็เลยไม่สามารถ confirm ได้ แต่มันจะมีบางอย่างที่ทุกคนสามารถ base แล้วนำเอาไปใช้ได้จริงๆ ซึ่งไปฟังกันค่ะว่า อะไรยังไงณัทจะอธิบายในคลิปนี้อย่างละเอียดเลยค่ะณัทใช้วุฒิล่าสุดก็คือวุฒิม.6 นะคะ เป็นวุฒิที่ณัทมีวุฒิล่าสุดก็คือณัทจบม.6 นะคะ แล้วก็ของณัทเทียบที่เมืองเบรเมนนะคะ ประเทศเยอรมนีนะคะ แล้วก็ของณัทนะคะณัทก็ทำเรื่องเองทั้งหมดไม่ผ่านเอเจนซี่ใดๆทั้งสิ้นเนาะ ก็คือทำเรื่องเองทำทุกอย่างเองเลยณัททำเรื่องทุกอย่างเองจากประเทศไทยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กรุงเทพมหานครประเทศไทยเนาะ ก็คือโอเคสรุปนะณัททำเรื่องจากประเทศไทยณัทใช้วุฒิม.6 แล้วก็ณัทไม่ผ่านเอเจนซี่ใดๆทั้งสิ้นค่ะ โอเคค่ะ แล้วณัททำเรื่องยังไงบ้างเนาะณัทก็จะมาอธิบายคลิปนี้เลยนะคะ ซึ่งอาจจะมีขอดูโพยบ้างนิดหน่อยเพื่อเป็นการไม่ให้ผิดพลาดเนาะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะก็ต้องเกริ่นก่อนเลยว่าณัทก็อย่างที่เคยพูดไปนะคะ ว่าจะทำที่เมืองเบรเมน ณัทก็ไม่สามารถ confirm ได้ว่าของทุกๆคนจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ณัททำมาณัทไม่ผ่านเอเจนซี่ใดทั้งสิ้นณัททำเองและติดต่อเจ้าหน้าที่เอง โดยสิ่งที่ณัททำณัทก็ไม่สามารถ confirm ได้เนาะ โอเค เทียบวุฒิเนี่ยมันคืออะไร ณัทเคยพูดไปหลายรอบแล้วว่าเทียบวุฒิคืออะไร ก็คือการที่เราจะทำให้วุฒิของเรากับเขามันเทียบเท่ากัน ก็คือประเทศไทยกับเยอรมันนะคะ เขาเรียนเวลาจำนวนปีไม่เท่ากัน เราก็เลยจะต้องเทียบวุฒิให้มันเท่ากัน ว่าของเราไปเทียบได้กับอะไรของเขานะคะ ไม่เชิงว่าถ้าสมมุติเราจบม.6 เราจะไปเทียบเข้าม.6 ของเขา ก็ไม่เชิง แต่ว่าเราแค่ไป make sure ว่าเราอะได้อยู่ที่ระดับเท่าไหร่ของเขา ว่าสามารถเข้าได้ตามที่เขากำหนดระบุไว้หรือเปล่า แล้วเราก็ต้องไปทำเรื่องอีกทีหนึ่ง ซึ่งอันนี้เป็นการเทียบกับที่ Schulamt นะคะณัทจะพิมพ์ไว้ทุกคนนะว่าสะกดยังไง เวลาทุกคนอยากเทียบวุฒิเมืองไหนณัทแนะนำให้ทุกคนติดต่อกับเขตเมืองเมืองนั้น เช่น กระทรวงศึกษาเมืองเมืองนั้นเนาะ ก็คือพิมพ์ไปว่า Schulamt in จุดๆๆก็คือเมืองที่เราจะไปเมืองที่เราจะทำเรื่อง ซึ่งเราจะไปทำงาน Ausbildung ประเทศไหน เราก็ต้องเทียบวุฒิเมืองเมืองนั้น เราไม่สามารถทำข้ามกันได้ ไม่มี เท่าที่ณัทศึกษามาไม่มีใครรับข้ามกันนะ เบอร์ลิน มิวนิก มุนเชน มิวนิกกับมุนเชนเหมือนกัน เบรเมน ไม่สามารถทำข้ามเมืองกันได้แล้วนะ ก็ไม่แนะนำที่จะทำข้ามเมืองกัน เพราะว่าแต่ละเมืองเขาก็จะมีการปกครองของเขาแตกต่างกันไป ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ โอเค มาเข้าสู่เรื่องเอกสารของเราเลยว่าเราจะใช้อะไรแต่ก่อนเข้าสู่เอกสาร มันจะมีการเทียบวุฒิที่แบบเทียบกับกลุ่มคนคนนึง แต่ว่าณัทไม่แนะนำเพราะว่าเหมือนอันนั้นอะเสียเงินเยอะมาก ก็คือ Azubi เออใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ Azubi ขอโทษค่ะทุกคน มันคือ SEP นะคะ SEP เนี่ยเสียเงินเยอะมาก เสียหลายยูโรเลย แล้วแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ แล้วก็ใช้เวลานานมากๆ ณัทไม่แน่ใจว่าแบบนานเท่าไหร่ แต่ว่าของเพื่อนที่ณัททราบมาเนี่ย ใช้เวลาตั้งแต่ 6 เดือนจนถึง 1 ปี ซึ่งมันนานเกินไปบางที แต่ว่าทุกคนระบบของที่เยอรมันอะเวลาทุกคนทำเรื่องอะไรอะณัทแนะนำให้ทุกคนแบบตามเรื่องอะเออคอยตามนะ เพราะว่าคนเยอรมันนะแบบเวลาทำงานอะไรเงี้ยเขาชอบให้เราตามเว้ย ข้อที่หนึ่งเลยจะต้องใช้แน่นอน อันนี้เหมือนกันทุกคนแน่นอนก็คือวุฒิการศึกษาล่าสุดของณัทอย่างที่ทุกคนบอกณัทอย่างที่ณัทบอกทุกๆคนไปว่าณัทใช้วุฒิม.6 นะคะ เป็นวุฒิล่าสุดที่ณัทมีแล้วณัทใช้วุฒิม.6 เทียบไป แล้วณัทเคยทำไปคลิปที่แล้วก็จะมีคนมาถามนะว่าวุฒิที่เขาสอบเทียบ GED ใช้ได้ไหม นั้นไม่แน่ใจแต่คิดว่าใช้ได้ แต่ว่าจะเทียบได้ระดับอะไรของเขาทุกคนก็ต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งเพราะณัทก็ไม่สามารถ confirm ได้เพราะณัทไม่ใช่เจ้าหน้าที่เนาะณัทไม่ใช่คนที่ทำเรื่องระบบกระทรวงการศึกษาธิการของประเทศเยอรมัน ทุกคนก็ไปเช็คดูนะคะ ก็อีเมลไปถามเลยก็คือ Schulamt in เมืองอะไร ทุกคนก็ทักอีเมลไปทักอีเมลไปเลยนะคะ ทุกคนวุฒิที่สามารถใช้เทียบได้เนี่ยมีวุฒิระดับอะไรบ้าง วุฒิตั้งแต่ม.3 นะคะ เป็นต้นไปเลยม.3 ปวช ปวส ม.6 มหาวิทยาลัย อันนี้ก็จะมีหลากหลายมาก ณัทก็จะไม่พูดถึงเรื่องมหาลัยนะ จะพูดถึงแค่เรื่องวุฒิมัธยมที่ณัทใช้นะคะ ก็คือม.3 ม.6 ปวช ปวส สามารถใช้เทียบได้นะคะ แล้วก็การทำ Ausbildung ที่ประเทศเยอรมันเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องเรียนตรงสาขา แต่การสัมภาษณ์ การคุยงาน การที่เราจะไป interview เขาเนี่ย ก็แล้วแต่บุคคล เพราะว่าบางทีเขาก็อยากได้คนที่เคยแบบมีอะไรแบบนี้มาเหมือนกันอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นทุกๆคนนะคะ ทุกคนก็ต้องโชว์ attitude ไปว่าเราเนี่ยเพ่งเล็งกับสิ่งสิ่งนี้ เราอยากทำสิ่งสิ่งนี้เองจริงๆ ต่อไปเอกสารต่อไปก็คือจะเป็น transcript ทุกคนรู้จัก transcript นะคะ transcript ก็คือใบรวมเกรดของณัทใช้แค่เกรดมปลายนะคะ ก็คือม.4 ม.5 ม.6 ทุกๆเทอมเลย ถ้าเกิดใครจะใช้ของม.ต้น ทุกคนก็ต้องใช้วุฒิม.1 ม.2 เอ้ยม.1 ม.2 ม.3 ทุกๆเทอมก็คือจะมีทั้งหมด 6 เทอมใช่ไหม มีทั้งหมด 6 เทอมที่ทุกคนจะต้องใช้นะคะ ของม.ปลายก็อีก 6 เทอมเนาะ ถ้าเกิดว่าใช้วุฒิไหนก็คือใช้ทันสคริปต์ของระดับการศึกษานั้น ก็จะต้องมีเป็นภาษาเยอรมันเท่านั้นนะคะ ณัทไม่แน่ใจว่าเมืองอื่นรับภาษาอังกฤษด้วยไหม แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ณัทเคยติดต่อไปไม่ว่าจะเป็น มินเชน เบอร์ลิน เบรเมน หรือว่าจะเป็นแบบสตุตการ์ดอะไรเงี้ย ฟรังก์ฟวร์ตเขาก็จะใช้เป็นภาษาเยอรมันเท่านั้น ทุกคนก็จะต้องแปล อ่ะ โอเค เข้าถึงเรื่องการแปลแล้วนะ ทุกคนเข้าถึงเรื่องการแปลแล้วนะ แปลภาษาก็คือณัทละแปลกับครูหยกนะคะ ทุกคนก็คือจะเป็น www.thaideutsch.com นะคะ จะเป็นคุณครูหยกน่ารักมากๆ ก็แนะนำที่นี่นะคะ ทุกคนสามารถไปทำเรื่องแปลเอกสารกับครูหยกได้เนาะ ก็ครูหยกคิดราคาดีมาก แล้วก็คอย follow up เรา เพราะว่าการเทียบวุฒิอะ การแปลภาษาไม่ใช่การเทียบวุฒิการแปลภาษาเยอรมันนะคะทุกคนมันจะต้องได้รับการรับรองจากสถานทูตด้วยนะ ไม่ใช่แค่ว่าคนคนนั้นแบบรู้ภาษาเยอรมันแล้วก็จะมาแปลเอกสารให้เราได้ ไม่ใช่เขาจะมีตรารับรองของเขา แล้วพอเราแปลเสร็จปุ๊บเราก็จะต้องไปยื่นให้กับสถานทูตเพื่อรับรอง แต่ว่าคนแปลของเราบางคนอ่ะเขาก็สามารถทำเรื่องรับรองให้เราได้ ไม่มีใครฮะ หน้าเหมือนกันไหมนะไม่เคยพูดอะไรแบบนี้ตอนที่มีแม่อยู่ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าแม่เรารู้step การทำเรื่องของเราทุกๆเรื่อง เลยไปเจอเขาในเว็บไซต์ของสถานทูตนะก็เลยติดต่อกับครูหยกไปนับไปเปรียบเทียบมากับราคาทุกๆที่แล้วของครูหยกนี่คือราคาดีที่สุด แต่ว่ามันก็สุดแล้วแต่ทุกคนจะหาทุกคนจะพอใจนะคะนัทก็ไม่สามารถไปตัดสินใจแทนทุกคนได้ว่า เออ อันนี้ดี อันนี้ไม่ดี แต่ว่าสำหรับณัทณัทดูเรื่องราคาและความสมเหตุสมผลเป็นหลัก ซึ่งณัทคิดว่าครูหยกโดนใจณัทที่สุดนะคะ มา EMS ภายในวันเดียวถึงบ้านเลย ซึ่งถ้าทุกคนถามว่าแล้วจะไปหาคนแปลที่ได้รับรองจากสถานทูตเนี่ยจากที่ไหน ก็คือเข้าไปที่เว็บของสถานทูตเยอรมันในประเทศไทยได้เลยนะคะ เขาก็จะมีรายชื่อเป็น list เลยทุกคนบอกไม่ได้มีแค่กรุงเทพอย่างเดียวนะ ใครที่จะทำเรื่องจากที่แบบเชียงใหม่เชียงราย อำเภอแฝง เอ้ยฝางดิ จากที่ใต้สุราษฎร์เขาก็มีแบบบอกให้หมดเลยนะคะ ว่าทุกคนจะสะดวกที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เป็นกองกลาง กองกลางมากๆที่ทุกคนจะทำกันก็คือของเกอเทใช่ไหมเอออันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนสะดวกซึ่งราคาของแต่ละคนจะไม่เท่ากัน ทุกคนจะแปลไม่เหมือนกัน ทุกคนต้องติดต่อกับคนแปลคนคนนั้นเอง อ่ะโอเค ทุกคนแล้วก็สำหรับการขอตาปั๊มสถานทูตมันจะเป็นการรับรองสำเนา เป็นการรับรองสำเนา ไม่ใช่สำเนาถูกต้อง เป็นการรับรองสำเนาว่าสำเนานั้นเราไม่ได้ปลอมแปลง ไม่ได้มีอะไรที่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นการเช็คนะคะ ซึ่ง การรับรองอ่ะมันจะมีสองแบบนะ เคยไปผิดแล้วโดนเจ้าหน้าที่ที่สถานทูตด่า เขาไม่ด่าหรอกแต่เขาพูดจัดแรงมากเลย มันจะมีสองแบบ มันจะมีการรับรองแบบไม่ปลอมแปลงกับการรับรองสำเนาสำหรับการที่เราจะเอา สิ่งที่เราแปลไปปั๊มเนี่ยก็คือพวกวุฒิการศึกษาแล้วก็ transcript ที่เราจะเอาไปปั๊มอ่ะจะเป็นในส่วนของการที่จะไปรับรองสำเนานะคะnotarize สักอย่างหนึ่งนะจะไม่ค่อยแน่ใจ แต่ว่าจะเป็นการรับรองสำเนานะคะ ในภาษาไทย แล้วก็ในสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะ สถานทูตก็ยังจะต้องให้เรา book ก่อน ก็คือภาษาไทยก็คือการจองก่อนไปจะต้องนัดคิวนัดหมาย แล้วก็ไปให้ตรงวันให้ตรงเวลา ไม่ใช่ไปให้ตรงเวลาไปก่อนเวลานะคะนะตอนนั้นนัทไปก่อนเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเลย แต่ว่าเขาก็แบบยิ่งถ้าเราไปเร็วเราก็จะได้เร็ว แล้วก็กรุณานะคะถ้าไม่อยากให้โดนเจ้าหน้าที่ด่านะคะ พี่รปภนิสัยดีมาก แต่เจ้าหน้าที่ข้างในนิสัยมาก ทุกคนก็ไปให้ตรงเวลาแล้วก็ไปให้ถูกที่นะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนขี้วีนมากๆเลยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันวันหนึ่งเขาไปเจอสิ่งที่แย่ขนาดนั้นมาเลยเหรออะไรอย่างงี้ เอกสารขั้นต่อไปก็คือจะเป็นสำเนาพาสปอร์ตนะคะ ก็จะใช้แค่หน้าพาสปอร์ตทุกคนไม่ต้องปริ้นทุกๆหน้าของพาสปอร์ตที่เรามีเนาะ ก็คือหน้าที่มีรูปเราข้อมูลของเรานะคะ information ของเรา ก็จะเป็นสำเนาอ้อแล้วก็พาสปอร์ตก็ต้องไปปั๊มรับรองที่สถานทูตเหมือนกันเนาะ ก็จะต้องเสียเงินด้วยนะปั๊มรับรองนะเสียเงินมาประมาณ 3,000 กว่าบาท นั่นแหละ 3,500 3,800 ประมาณนี้นะคะ ก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่สถานทูตว่าจะเห็นเอกสารของเราเยอะน้อยสำคัญอะไรยังไงมากแค่ไหน อันนี้นะก็ไม่สามารถบอกทุกคนได้ว่าแต่ละคนก็เสียเงินไม่เหมือนกันเนาะ เราจะมา move on เอกสารขั้นต่อไปก็คือ resume หรือว่า CV นั่นเองนะคะ ก็แล้วแต่ว่าแต่ละที่เขาจะขออะไรนัทก็ไม่ค่อยแน่ใจความต่าง resume กับ CV สักเท่าไหร่นัทก็เลยไม่กล้าอธิบายให้ทุกคนฟังว่ามันต่างกันยังไง แต่ว่าของนัทเขาขอ CV นัทก็เลยยื่น CV ไป เป็นภาษาเยอรมันเท่านั้นนะ ภาษาอังกฤษนะไม่ได้ อุ้ย คือเขาอะไม่ได้ระบุภาษาให้นะ แต่ว่าคนเยอรมันอะที่นัทคุยด้วยอะเขาไม่ตอบอะไรนะเป็นภาษาอังกฤษเลยนะก็เลยยื่นทุกอย่างไปเป็นภาษาเยอรมันหมดเลย ก็คิดว่ามัน safe zone ที่สุดก็คือภาษาเยอรมันนะคะ แล้วก็เอกสารต่อไปที่นัทใช้นัทใช้เท่านี้จริงๆ เป็นเอกสารอันสุดท้ายที่นัทใช้นะคะ ก็คือแบบฟอร์ม เป็นแบบฟอร์มที่ให้เราเขียนนะคะว่าเราต้องการอะไร เช่นแบบกรอกชื่อนามสกุลประเทศวันเดือนปีเกิด ข้อมูลส่วนตัวของเรา พ่อแม่เรา แล้วก็แบบ เราจบมาจากไหน ให้เราเขียนแบบอย่างละเอียด แล้วเราก็แบบกรอกกรอกไปเป็นแบบฟอร์มของเขา แล้วก็ติ๊กตรงที่ว่าเราจะทำเรื่อง Ausbildung นะคะ เขาก็จะทำเรื่องให้เราอย่างถูกต้อง แล้วก็ไปเทียบได้ ซึ่งนัทก็ไม่แน่ใจว่าของแต่ละคนจะเทียบได้อะไร ทุกคนก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ลองคุยกับเขาดูดีๆเนาะ แล้วก็ การเทียบวุฒิกับประเทศเยอรมนีหรือการทำเรื่องราชการกับที่เยอรมันทุกคนต้องคอย follow up เขาหน่อยนะ บางทีเขาก็แบบมีคนเยอะเขาก็ไม่สามารถที่จะมานั่งแจ้งทุกๆคนได้เขาไม่ได้เป็นระบบขนาดนั้น ระบบราชการเยอรมันคือช้ามาก แต่ว่าเขาจะไม่หายนะ แต่เขาช้าช้าแบบช้าที่สุดในโลก แต่ของนัทเร็วนัทจะเทียบไปแค่เดือนเดียวนัทก็ได้แล้ว เพราะนัทเห็นคนอื่นแบบเทียบกันทีแบบข้ามปี นัทก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าเขาอะไม่ได้อัปเดตทุกคนลืม follow up หรือว่าอะไรกันแน่ แต่คือของณัทอะทุกคนวันแรกที่ณัทไปปุ๊บ ณัทอะ follow up ทุกๆอาทิตย์เลยเว้ย ณัทกลัว ใช่ เพราะว่าแบบณัทรีบทำเรื่องมากๆ แล้วก็นั่นแหละค่ะ อ่ะโอเค ทุกคนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการส่งเอกสารนะคะ ว่าอ่ะทำฉันมีทุกอย่างแล้ว ฉันจะส่งเอกสารยังไง ทีนี้ขั้นตอนการส่งเอกสารของณัท ณัททำเรื่องทุกอย่างผ่านอีเมลค่ะ ณัททำออนไลน์ก็คืออีเมลเนาะ ณัททำทุกอย่างเลย แล้วณัทก็ทักเข้าไปในอีเมลตั้งแต่แรกว่าณัทอะอธิบายไปทุกคนต้อง be honest นะ ถ้าทุกคนโกหกหรือว่าทุกคนพยายามจะปั้นนะเป็นตัวอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่โอเค เราจะไม่สามารถต่อเรื่องได้ แล้วเขาก็จะมีความเอะอะสงสัยกับเรา เออ ทุกคนก็เป็นจริงเนาะ อยู่ในความเป็นจริง ก็คือณัทก็ทักเข้าไปว่า เออ ณัทอยู่ในประเทศไทย อยู่ที่กรุงเทพ ฉันเพิ่งจบมาจากม.6 ต้องการไปเรียนต่อเท่าอันนี้ อันนี้ อันนี้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องการอะไรก็บอกเขาไปว่าคุณต้องการอะไร ถ้าคุณไม่บอกเขาไปเขาก็จะงงว่า อ่ะ แล้วแกติดต่อฉันมาทำไม อะไรแบบนี้ใช่ไหม เออ แล้วเขาก็แบบ อ่ะ โอเค ฉันโอเคให้คุณทำเรื่องจากอีเมลผ่านตรงนี้ได้ก็ได้ แต่ว่า เขาก็จะอธิบายเราอีกทีนึงว่าแบบ เออ หลังจากนั้นอ่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วอ่ะ เราจะต้องไปทำเรื่องอะไรต่อ ซึ่งของณัทนะคะ จะได้มาเป็นแบบเวอร์ชันย่อ ก็คือเป็นเวอร์ชันที่จะสามารถนำไปใช้สมัครก่อน แต่ณัทต้องไปเอาเวอร์ชันจริงตอนที่ณัทอะเท้าแตะลงไปถึงประเทศเยอรมนี ณัทจะต้องไปเอาฉบับจริงวันนั้น วันที่ณัทเท้าแตะที่ประเทศเยอรมัน ณัทก็ต้องพุ่งไปเอาทันทีเลยว่า เออ วันนี้มาขอติดต่อรับวุฒิแบบจริงที่ทำเรื่องเทียบไปจากประเทศไทย แล้วเราก็เอาแบบย่อที่เราได้มาปริ้นแล้วก็ยื่นให้เขาไปที่นู่นนะคะ คนที่อ่ะนัทก็มีเมืองบางเมืองเหมือนกันที่ณัทรู้ว่าทำเรื่องผ่านอีเมลมาได้แน่นอนเขาระบุไว้ชัดเจนมากก็จะมี มุนเช่นมีเดรสเดนมีฟรังก์ฟวร์ตโอ้ยไม่ใช่ฟรังก์ฟวร์ตเบอร์ลิน สามเมืองนี้ณัทจำแม่นมากว่าเขาให้ส่งผ่านทางไปรษณีย์อย่างเดียว ซึ่งณัทแนะนำเป็น DHL นะคะ ทุกคนรู้จักไหม DHL เออ ภาษาเยอรมันมันคือ DHL นะคะ ก็คือ DHL เนี่ยไวมากทุกคนส่งไปเลยประมาณ 3 วันถึง 3 วันทำการนะคะ ถึงเยอรมันถึงเขาจะ follow up เราตลอดทุกคนก็จะสามารถแบบ track เลขพัสดุได้ ทุกคนจะสามารถแบบปลอดภัยกับ ขนส่งนี้ได้ แต่ถ้าเป็นโพสต์ปกติของไปรษณีย์ไทยบ้านเรานี่ก็คือแบบช้า ช้าแล้วก็ไม่โทรตามให้ด้วย แล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช่สินค้า ถ้าเกิดว่าพัสดุมีอะไรก็จะโยนทิ้งเลย เขาจะไม่ได้มานั่งโทรตามอะไรอย่างนี้ให้เรา แต่ว่าเหมือนเท่าที่ณัททราบนะคะว่าตอนนี้ไปรษณีย์ไทยเรา co กับ DHL เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเขาก็น่าจะคอยแบบ follow up กัน ซึ่งก็ไม่แน่ใจแต่ว่าแนะนำให้ทุกคนส่งผ่าน DHL FedEx เรียกว่า FedEx ป่าวะ เออ นั่นแหละทุกคน ไอ้พวกขนส่งพวกนี้มันไว้ใจได้ แล้วก็เขาคอยโทรตามเรื่องให้เราเนาะ ทุกคนนั้นมีเรื่องอะไรที่จะ add up เพิ่มนะคะ ก็คือมันจะมีเอกสารอยู่ตัวหนึ่งณัทลืมเลยที่ณัทต้องใช้แล้วตอนนั้นณัทเครียดมากก็คือ resident permit paper นะคะ หรือเป็น resident permit แบบ card ณัทไม่แน่ใจว่าเขาขออะไร แต่ณัทอะไม่ได้เป็น resident ที่นู่นถูกไหมณัทก็แบบถามกับเจ้าหน้าที่ไปว่าฉันไม่ได้เป็น resident นะคะ ฉันมาจากประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยที่เล่าไป เขาก็บอกว่าถ้าคุณไม่มี resident คุณก็ต้องไปเอาหลักฐานที่คุณสมัครงานมา ว่าคุณอะจะต้องการสมัครที่ไหนในตำแหน่งอะไรอะไรอย่างเงี้ยเลยส่งอีเมลเนี้ยไปหากับที่โรงพยาบาลที่ณัทจะสมัคร ซึ่งโรงพยาบาลเขาก็ตอบกลับมาแบบน่ารักมากๆ คือเขาเข้าใจเขาก็ตอบกลับมา แล้วเราก็เอาหลักฐานการตอบกลับอันนั้นน่ะ ยื่น forward ไปให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ ถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่ทำเรื่องผ่านไปรษณีย์แล้วเขายื่นวิธีเสนอวิธีนี้มาให้ ทุกคนก็ปริ้นหน้านั้น แล้วก็ส่งแนบไปเป็นชุดเซตเดียวกัน ส่งไปได้เลยนะคะ อันนี้เป็นเอกสารที่นะตอนแรกนะงงเหมือนกัน แล้วตอนนี้นะก็เพิ่งมาไฟล์เอาได้นะคะ ก็มาแนะนำให้ทุกคน ทุกคนไม่ต้องเครียด ทุกปัญหามีทางออก ทุกคนก็ถามเขา ทุกคนต้อง be honest นะ ณัทแบบนะเชื่อเรื่องนี้มากว่าเราจะต้องมีความเป็นจริง เราต้องมีความจริงใจให้กับเขาก่อนสำหรับค่าใช้จ่ายในเรื่องการเทียบวุฒินะคะ มันมีค่าใช้จ่ายเกือบทุกขั้นตอนเลยนะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นการแปลภาษา การขอปั๊มตาปั๊มรับรองก็ต้องเสีย แล้วก็การเทียบวุฒิก็ต้องเสียเหมือนกัน ณัทไม่แน่ใจว่าแต่ละที่อะราคาเท่าไหร่ แต่ว่าเมืองที่ณัทเทียบอะณัทเทียบฟรี แล้วส่วนใหญ่อะก็น่าจะฟรี แล้วก็ไม่ได้เสียเงินเท่า SEP SEP นี่คือหลายร้อยยูโรเลยอะถ้าตีเป็นเงินไทยก็เกือบหมื่น แต่ณัทก็เลยให้ทุกคนอะแนะนำเทียบกับเขตกระทรวงการศึกษาธิการของเขาอะไรแบบเนี้ยไปเทียบกับเขตเนาะ เช่นแบบแบร์ลินนั้นเห็นก็แค่ประมาณแบบ100ยูโรหรือเปล่านะไม่แน่ใจ แล้วบางที่ก็คือ50ยูโรเช่นฮัมบวร์กอะไรแบบเนี้ย แล้วมันก็จะมีบางเมืองที่เขาแบบไม่ได้ open สำหรับนักเรียนต่างชาติมากสักเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้ open สำหรับคนที่ไม่ได้เป็น resident ที่นู่น ก็แล้วแต่นะคะว่า สำหรับเมืองเมืองนั้นเขาจะทำเรื่องติดต่ออะไรยังไงได้บ้าง ถ้าทุกคนแบบ หมดสิ้นหมดหวังแล้วว่าแบบที่เขตเนี่ยทำเรื่องให้ไม่ได้ ก็ลองติดต่อกับ ที่ที่ทำงานที่เราจะสมัครดูว่าเขาอะมีแนวทางอะไรให้เราได้บ้าง หรือถ้าทุกคนแบบหมดหวังแล้วจริงๆ ทุกคนเก็บตังค์ให้แน่นที่สุด ยื่นเข้า SEP เลย แล้วก็คอย follow up กับ SEP เพราะว่านะคิดว่า SEP น่าจะทำให้ทุกคนแล้ว แต่ว่ามันก็จะใช้เงินเยอะมากๆ เป็นหมื่น แล้วก็ใช้เวลานานมากๆนะ ไม่รู้เหมือนกันว่า SEP เขาทำอะไรอยู่ ทำไมถึงได้ทำเรื่องนานขนาดนั้นของแต่ละคน แต่ก็เข้าใจแหละ เพราะว่าแบบก็คงมีเด็กเยอะ แล้ว SEP เขาก็ทำให้กับนักเรียนต่างชาติประเทศอื่นๆด้วย ในเอเชียเราก็ดี หรือว่าประเทศอื่นที่ไม่ได้มาจากยุโรปด้วยอะไรแบบเนี้ย นั่นแหละ แต่แนะนำให้ทุกคนคอย follow up นะคะ แล้วก็ พูดด้วยความเป็นจริงกับเขาอธิบายเขาไปเขาจะได้เข้าใจว่าเราอะต้องการอะไรแล้วเขาควรจะต้องทำยังไงกับเรานะคะ ก็สำหรับณัทตอนนี้นะคะณัทก็มีช่วงเวลาที่ณัทจะต้องรอสอบภาษา B2 นะคะ ภาษาเยอรมันและณัทก็จะต้องนำภาษาอันนั้นไปยื่นกับกลุ่มคนที่จะต้องสมัครนะคะ สมัคร Ausbildung ถ้าเรื่องมันดำเนินไปถึงไหน เรื่องมันเป็นยังไงนะก็จะคอยมาอัปเดตให้ทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนค่ะ ว่าเออณัททำยังไงมั่งแล้วก็อัปเดตว่าตอนนี้ณัทไปถึงไหนแล้ว ซึ่งตอนนี้นะทำเรื่องเทียบวุฒิเสร็จเรียบร้อยแล้วณัทก็ติดต่อกับโรงพยาบาลเรียบร้อย แล้วก็เหลือยื่นภาษาไปให้เขา ซึ่งณัทเขาจะพิจารณาณัทอีกทีหนึ่งตอนยื่นภาษาแล้วก็จะมีinterview นะคะ ก็ณัททำเรื่องทุกอย่างจากไทยอย่าลืมนะคะ แล้วก็ถ้าทุกคนมีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามณัทได้เลยนะคิดว่าคลิปนี้ณัททำละเอียดมากพอสมควรมากกว่าคลิปที่แล้วสำหรับคนที่จะใช้วุฒิม.3 ม.6 ปวช ปวส ยื่นเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรก็สามารถทักณัทมาได้หรือ comment ได้ที่ข้างล่างโซเชียลมีเดียของณัททุกคนสามารถทักมาได้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนไปติดตามณัทไว้ด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวณัทก็จะมาคอยอัปเดตแล้วก็จะมาโชว์ตัวบ่อยๆนะ จะไม่หายวืบไปแบบคราวที่แล้วที่หายไปเป็นปี ก็สำหรับวันนี้นะคะณัทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่support ณัทแล้วก็ชอบณัทกันถึงแม้ว่าตอนนี้แบบเออจะยังเพิ่งเริ่มต้นแต่อยากให้ทุกคนอยู่กับณัทไปนานๆแล้วก็คอยดูการเติบโตของณัทไปนะคะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย Tschüss.